นมัสเต สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิมจะพาทุกคนมาฝึก drop back กัน drop back อย่างไรไม่ปวดหลัง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
คนที่หัด drop back วิธีนะคะ เราก็คือเราจะใช้กับผนังนี่แหละนะคะ เราจะฝึกในเรื่องของ grip เท้านะคะ ตัวเนี้ยเราจะต้องผลักนะคะผลักผนังมันจะอยู่ด้านหลังของเรานะ เพราะว่าเราจะต้องไต่มือลงไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราผลักสะโพกเพื่อให้ grip ของฝ่าเท้าของเราอะถนัดนะ จากนั้นนะคะ เราผลักสะโพกห้าลมค่ะหนึ่งให้เรารู้สึกว่าเรายืนถนัดสองจิกนิ้วเท้าทั้งสิบไว้สาม relax ก้นสี่และก็ห้านะคะ แล้วเราลองเอื้อมนะคะ เอามือมา grip บริเวณหลังกลางหลังล่างนะคะ แล้วก็เก็บศอกแคบตัวนี้นะคะ ลองผลักสะโพกดูนะคะผลักสะโพกดูสำหรับคนที่อยากลอง drop back ดูนะคะ เมื่อเราชินกับการกดฝ่าเท้าแล้วให้ไปที่ผนังนะคะ วางมือไว้ข้างๆใบโหตัวนี้นะคะ ค่อยๆผลักผลัก แล้วก็งอขานะไต่มือลงมานะคะ งอขาไต่มือลงมา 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 ไม่ไหวเดินมือมาวางไว้ที่พื้น แล้วก็ค่อยๆผลักยืดอกมาติดผนังนะคะห้าลมหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้านะคะ ก็ค่อยๆไต่มือขึ้นมา ตึ๊ก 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 ยกศีรษะขึ้นมาเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เวลาที่เรา drop back นะ เราจะอยู่ในท่ายืน ซึ่งเท้ากางกว้างเท่ากับช่วงสะโพก เราจะทรงตัวได้ง่ายกว่านะคะ เท้าเป็นเหมือนเลขหนึ่ง สองตัวผลักสะโพกนะคะ เวลาที่เราผลักสะโพกนะ ให้เรารู้สึกว่าเราหน้าขาข้อสะโพกมันโค้งนะคะ จากนั้นเนี่ยพนมมือค่ะ พนมมือนะ ค่อยๆยืดจากอกนะคะ ค่อยๆยืดแขนนะ แล้วก็กวาดมือไป วางมือลง ช้าๆนะคะ เวลาที่เราใกล้พื้นเราค่อยงอขานะ แล้วก็โยกผลักตัวกลับขึ้นมา ยืนนะคะ ตัวนี้ลองฝึกบ่อยๆค่ะ แล้วเราจะคล่องขึ้นค่ะ
สำหรับคนที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อุมอิมและ The Key Yoga ด้วยนะคะ Namaste.